เขาต้องคุณภูมิธรรมต้องดิสเครดิตผมอยู่แล้ว ก็ทำมาโดยตลอด
มองว่า
ก็เขาอยากเข้าไปเป็นมท.1จำได้ไหมตั้งแต่ไหนแต่ไร เขาก็ดิสเครดิตผมมาตลอดเข้าไป จากคนที่เคยรักกันมา ครั้งล่าสุดที่ผมเจอคุณภูมิธรรมผมจำได้ยังกอดกันอยู่ นะแต่พอเข้าไปก็เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ไม่เป็นไร
ดิสเครดิตนี้มันจะทำให้ประสบความสำเร็จตามที่ใจเขาออกมา
ก็เขาก็ประสบความสำเร็จเนี่ยประสบความสำเร็จไป2 เดือนกว่านะ
ท่านนายกครับหากมีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภาครับท่านนายกยินดีตอบไหมครับ
ฮะ
หากมีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภาครับท่าน
ไม่ใช่ยินดีตอบต้องตอบเลยแหละนะเราเตรียมพร้อมที่จะตอบนะครับข้อเท็จจริงมันมีอยู่แล้ว แล้วฝ่ายที่ออกมาพูดชี้แจงอะไรต่างๆก็เป็นฝ่ายข้าราชการประจำไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง ก็อย่างที่ผมบอกไงว่าผมยังไม่ทันผมยังไม่ได้เข้ากระทรวงมหาดไทยยังไม่ได้ติดต่อใครสักคนเลยมีแต่คนอยากจะติดต่อเข้ามานะ
ท่านนายกคิดว่ามันเป็นธรรมเหรอ
ตอนที่ผมไม่อยู่ก็หายจากผมไม่หมดตอนนี้ก็มีแต่คนบางคนก็มาดักรอ ไปไหนไปไหนก็มาดักรอก็ผมก็ไม่ถือโทษโกรธใครผมไม่คิดจะ ผมไม่เหมือนคุณภูมิธรรมเข้ามาก็โอ้โหฟาด เละหมดเลย ผมไม่มีแล้วครับผมมีแต่คำว่าให้อภัยแล้วก็ลืม นะครับร้องเพลงเบิร์ดกับฮาร์ดร้องเพลงลืมนะ
นี่เป็นรักร้าวไหมคะที่ฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นฝ่ายแค้นนะคะ
ไหนนะฮะ
ถือว่าเป็นรักร้าวไหมคะที่ฝ่ายค้านจะเป็นฝ่ายแค้นแล้วค่ะ
ตอนนี้มันไม่ได้รักร้าวมันแตกหมดแล้วมันไม่ได้ร้าว
นั่นหมายความว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจับบัตรแดงไม่ได้ใช่ไหมคะ
ก็เราก็การเมืองนะครับเราก็ อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดเขาแรงมาเราแรงกลับมันก็ไม่จบ ผมก็โดนเขาทำมาจนขนาดนี้แล้วนี่ขนาดวันนี้ผมกลับเข้ามาแล้ว ผมยังไม่คิดจะทำอะไรเลยผมก็ทำงานอย่างเดียวให้กับพี่น้องประชาชนไอ้เรื่องจะไป เช็คบิลเช็คบัญชี เหมือนที่เขาทำมาผมไม่มีหรอกครับไม่มีปัญญาทำด้วยเพราะว่าผมต้องทำตามกฎหมายผมจะไม่ใช้อำนาจทางการเมืองไม่ใช้กลไกใดๆทางการเมืองนะครับไป ป้ายสีไปทำให้เกิดความเสียหายกับคู่แข่งทางการเมือง เพราะว่าผมถือว่าการแข่งขันทางการเมือง นะครับ เราต้องแข่งทำความดี แข่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนั่นคือการแข่งขันตรงนั้นนะผมสู้เต็มที่แน่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ กฎหมายที่หรือว่าไม่ได้ใช้ กลไกของรัฐที่ตัวเองรับผิดชอบแล้วก็เที่ยวมาป้ายสีคนอื่นเขาเหมือนที่ รัฐบาลชุดที่แล้วได้ทำ
การเลือกตั้งรอบหน้าแสดงว่าพรรคภูมิใจไทยจะรวมกับพรรคประชาชนได้ไหมคะมีโอกาสไหม
มีโอกาสไหมครับที่จะเป็นน้ำเงินส้มไม่มีน้ำเงินแดง
เราไม่พูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ย มันถ้ายิ่งพูดเดี๋ยวก็ยิ่ง เกิดความ สับสนนะครับ ทุกวันนี้ ผมก็ต้องทำทุกอย่าง มีเวลา4 เดือนก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้าง ผลงานออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดสิ่งใดไปมีข้อ อะไรนะข้อตกลงอะไรที่ทำไว้กับทางพรรคประชาชนก็รับรองว่าจะปฏิบัติตามทั้ง5ข้อ นะจำถ้าไปกอเทปดูนะท่านหัวหน้าพรรคประชาชนท่านก็อภิปรายในสภาใช่ไหม ที่ว่าอะไร พรรคประชาชนให้พรรคภูมิใจไทยเข้ามาเพื่อยุบสภา
ค่ะ
ไม่ได้ให้มาบริหาร
ไม่ได้ให้มาบริหารประเทศ
ท่านพูดชัดเจนแต่ว่ายังไงก็ต้องบริหารประเทศก็ขอขัดใจท่านนิดหน่อยคือต้องบริหารประเทศแต่ยุบสภาเนี่ยยุบสภาแน่นอน
ท่านนายกคะ ท่านนายกคะท่านนายก
120 วันหลังจากแถลงนโยบายนะครับ
ท่านนายกมีความแค้นในใจกับพรรคเพื่อไทยอะไรไหมคะ เพราะที่ผ่านมาเหมือนถูกกระทำตะเพิดไล่
ก็ผมพูดแล้วว่าพ่อผมสอนมา โกรธ100 ครั้งไม่เท่าอภัยครั้งเดียวโอ้ยโกรธ100 ครั้งมันนอนไม่หลับทุกคืนพอบอกอภัยครั้งเดียวไม่ถือสาครั้งเดียว นะครับ ผมก็โอเคอ่ะนะผมก็กับท่านนายกแพทองธารผมก็มีความสัมพันธ์มีความผูกพันที่ดีผมท่านเป็นหัวหน้าพรรค นะครับผม กับท่านไม่ได้มีอะไรกันพอแล้วคนอื่นจะมีอะไรก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ตอบโต้นะครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือให้อภัยไปหมดแล้ว
ลืม
ปล่อยวางเหรอ
ปล่อยวาง
ร้องเพลงลืมมั้ง
แก้วมันแตกไปแล้วแต่ครั้งหน้าจะประสานกันใหม่ไหมคะ
ก็ ลืมไปทุกอย่างถ้าถึงเวลาเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า อะไรอ่ะ ตอนนี้แข่งกับตัวเองก่อน นะนี่ยังไม่ทันได้เข้า ทำงานเลยโอ้โหกลายเป็น เหมือนกับว่าเราได้ทำงานมาแล้ว เดือน2 เดือนไม่ใช่ตอนนี้ตรงไหนที่ประสานได้ให้มีความพร้อมก็ประสาน